สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุงสบายกับป้า
มากินข้าวนะซื้อข้าวกล่องมากินพี่น้องเลย อาจารย์มาแม่ตัวนะ
ฮัลโหล
แกะมาลูก
มาเลย
แกะเทใส่จาน ซื้อมาพี่น้องเลย
แล้วโทรเขาเอาบลัดเอาบ่
กินน้ำกัน แม่จี้พอแอ้ไข่มุกกินอยู่ตลาดนะพี่น้องเด้ออ้นกินอยู่เทิงเพราะว่าเสียงมัน
เออ ซื้อที่ปาเต้ให้กันนะเด้อ
นองอยู่ตลาดมันหลายคนพี่น้อง เพิ่นมาลิ่นมาเยี่ยมแม่จี้เลยพี่น้องเอาใส่ถุงไว้ลูกกล่องมันน่ะข้างหลังเจ้าปิ้วไปเลย
เออ
โอ้ ของเจ้าอะ
ดี
อันนี้
ๆนะ
อายุเงินเท่าตุ้ยที่ละมาเฮือนลาว
อืม อันนี้น้ำซุปอันนี้
อันนี้ เดียว
อย่ามันเค็มเด้อคอยลวดคอยนวดเถอะเด้อ
เดียว
ที่รถจักรเมื่อ
เอาไว้เทใส่ นั่นแหละ
อืมเล่น เทใส่น้อยอย่ามันเค็ม
มันแหละตัวฮอตก็อะไรจะโทรอีกอ่ะ
ลองกินดูก่อน ยังมึงของเฮาอ่ะ คือบ่เบิด แซ่บได้ของเฮา
อืม
แต่ เห็นไหม มันก็มันมันก็มันเดี๋ยวมันกินหมดเลย
เผ็ดใส่ เอาลง แม่จีดพอแอกินอยู่ตารางเลยพี่น้องเด้อ อืม เนาะ แพงกันขนาดหักกันขนาดพี่น้อง น้องแบ่งกับนี่ ไปลิ้นน่ะกอดคอกันพี่น้องเอ้ย ถ้าแบ่งนี่ลูกนางนุกเลยพี่น้องเด้อ ลูกน้องสาว เจ้าหักกันแพงกันเด้อ
น้องบด น้องบดใส่หมก
อืม มาติดกับหมกแล้วไข่หมกไปผู้หญิง มื่ออื่นเดินทางกลับไปอุ่นสักเครื่องเต็มเลยเนาะ
มันเกลือก็จริง อยู่แล้วไม่เจ้า
ทางเบิ่งอาการแม่จี้กันดีขึ้นกะ
ที่มึงอ่ะบะ
เอาเพิ่นลงเมือเซโนเลย อาการบ่ดีขึ้นก็ ไปแวะห้องอันคลินิกบ่อนเฮาไปอันใส่ยาหั่น เมื่อบ่ มันถึงเซโน บัน
มาอยู่บ่
หัวจะไปทาง
เมื่อมื้อ
ถ้าถึง
เลยได้
อื่นเนาะ
ถ้าถึงเมื่อถ้าคนเมื่อถ้าถึงก็จะแก่แล้วจะถึงแก่เมื่อ
เออ
มาเรียนจักทิศหนึงไปมาส่ง มากินข้าวกับปาน
เป็นแซ่บ ซื้อแค่หญิงนะจ๊ะ โอ้ แค่เย็นเราเลย
สดน้ำในแบง
แค่เย็นนะจ๊ะอยู่เลย
เบอร์สุดนั่งก็เฮงไงลืม
บ่วง
มาลืมแค่นะแม่
ใครเห็นแค่เย็น
จงว่า
ถ้าแค้นก็สดน้ำเข้าไป
บ้านนะจ๊ะ
แค่แล้ว
น่าไว้เสีย
ถามเราดูแล้วว่าใส่
สาวไว้เทวโดยแค่เย็นค่ะ
แม่แค่เย็นจะไว้เสย
ให้มันมีตู้เย็น
เออ
ตู้เย็นก็บ่เห็นแล้ว สาว แค่เย็นอยู่เทวโดย เป็นศพกะ
แค่เปียกบ่
อืม
อยู่วางใด
ไม่หาเราเห็นเลย
อยู่ในอยู่บอกอยู่ห้องบ่ ห้องไปเห็นจักเทื่อ อืม อืม เล่นน้ำจนตาแดงพี่น้อง
เราเห็นแล้วแค่เย็นแค่ยา
อันนี้เห็นบ่ตาแดงแล้วเซียนแหละ
มันเป็นศพสิเลยเราเอา
เซียนเหรอ
ตัว
รับตาบ่
ความ
ก็บ่รับตา
เจ้ามื่นตาใส่นำ ข้อยบ่ได้มื่นตาใส่นำ
ใครแต่ ใดเพ อันใดบ่เพนี่สิเที่ยวอาบหมดมื้อเลยแหละมื้อนี้
ไม่ได้เห็นแค่เย็นแค่ย่างเลยเด้อ อ้าวเดี๋ยวมันก็บ่เห็นแล้วมัน
อืม บ่แม่นผ้าห่มปกบ่
บ่เห็นแล้ว อ่าเธอไร มันก็มือหายแล้ว
จะเอิ้นถามแล้วนะคันใด
เมื่อยหาเราไม่ได้เห็นสาว
แซ่บนี่ข้าวผัด
เมื่อยหาบ่เห็น กินบ่ก็ฮ้อนกินหา
อืม กินดีลูก
แซ่บแห้งเลย
หิวข้าวแห้งมาจ้ะ
ไม่เหนื่อยเลย
อืม หาเอิญมากินข้าวยากง่าย ติดลิ้นปุ๊บ กำลังติดหมู่กำลังได้หมู่พี่น้องเอ้ย บอลหมดก่อนหมู่พี่น้อง แบ่งนี่เก้าปีพี่น้อง เก้าปีปลายเนาะแบ่งเนาะ
เอาไปกิน
เก้าปีปลายนิดนึง เก้าปีว่างงานวันที่สิบ วันที่สิบเมื่อกี้นี่แหละวันที่สิบสี่เมษา นั่นน่ะ ในเดือนห้าแล้ว
บอลจะกิน
เจ็ด แบงค์เกิดก่อน รีบมาลูก
เออ
ลาป่าลาลุงก็ละอิ่มอ่ะ อืมลาไปก่อนพี่น้องที่มีพ่อขึ้นหนาจะสบายดีเนาะ